การหย่าหนึ่งตอลากหมดอิดดะห์หย่ากลับคืนดีได้ไหมครับอันนี้เดี๋ยวไว้เป็นรายละเอียด
อันนี้ตอบตอบตอบนิดหนึ่งกันนะ
อ่าได้ครับ
กรณีการหย่าเนี่ย สมมุติว่าสมมุติว่ามีการหย่าหนึ่งตอลาก
อืม
ในคำว่าหนึ่งตอลากเนี่ยแปลว่าการหย่าครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ในการหย่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยระยะเวลาของการที่สามีจะกลับมาคืนดีกับภรรยาได้ ก็ต่อเมื่อจะต้องอยู่ในอิดดะห์
ครับ
อิดดะห์แปลว่าสามกูรุแปลง่ายๆว่าเฮสสามครั้ง
อืม
ทีนี้ถ้าหากว่า หย่าหนึ่งต่อลากแต่หมดอิดดะห์ การที่จะกลับมาคืนดีต้องนิกะห์ใหม่
นิก้าใหม่อย่างเดียว
ต้องนิกะห์ใหม่
ไม่ต้องไปแต่งงานผู้หญิงต้องไปแต่งงานใหม่ไม่ต้องอัน
ไม่ต้องอันนั้นคือหย่าสาม
อันนี้คือนิกลับมานิก้าได้เลย
อันนี้คือกลับมานิกะห์ใหม่แต่จะกลับมาอยู่ด้วยกันโดยไม่นิกะห์ไม่ได้
อืม
แต่ถ้าหากว่าหย่าหนึ่งต่อลากแล้วยังไม่หมดอิดดะห์
ครับ
อิดดะห์มาสมมุติประจำเดือนมาสามครั้งพอภรรยามีประจำเดือนครั้งที่หนึ่ง
งอนกันอยู่
อ่าเสร็จแล้วเราก็กลับมาคืนดียังไม่หมดอิดดะห์กรณีอย่างเนี้ยไม่ต้องแต่งงานใหม่
ไม่ ไม่ต้องนิก้าใหม่
ไม่ต้องนิกะห์ใหม่คือกลับ
ก็ใช้ชีวิตอยู่ได้เลย
กลับมาอยู่ฉันสามีภรรยาได้เลยแต่นับหนึ่งแล้วนะ
อืม
แต่นับหนึ่งแล้วตลอดชีวิตเนี่ยนับหนึ่งแล้ว
ก็ ก็เป็นข้อตกลงกันระหว่าง สามีกับภรรยานะ
อ่า
เขาคืนดีกันก็คือ อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ถูกต้องแต่นับหนึ่งแล้วแต่ที่คำถามว่ายาหนึ่งต่อลากแล้วหมดอิดดะห์
นับหนึ่งแล้ว
จะกลับมาคืนดีกันได้ไหมตอบว่าได้แต่ต้องนิกะห์ใหม่
อืม นิกรรมใหม่อืม
แต่นี้ไอตอนนิกะห์ใหม่อยู่ที่ผู้หญิงแล้วนะ
ครับ
ถ้าผู้หญิงไม่ยินยอมคุณก็ไม่มีสิทธินะแต่ในกรณีของการกลับมาคืนดีก่อนที่อิดดะห์จะหมดเนี่ย
อันนี้เป็นสิทธิ์อันนี้สิทธิ์ของผู้ชาย
แปลว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ชาย ใช่แต่ถ้าอิดดะห์หมดแล้วเนี่ยเป็นสิทธิ์ของผู้หญิง
อ่า
ที่เขาไม่รับก็ได้
คืออาจารย์มินคือเราเคยอธิบายที่หนึ่งในการหย่าครั้งที่หนึ่งเนี่ย มีอิดดาอยู่ กฎเกณฑ์คนที่คนที่ถือกฎเกณฑ์คือคนที่เป็นสามี
ใช่
จะกลับไปคืนดีเมื่อไหร่ก็ได้
ถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเวลาผู้หญิงที่ยังอยู่ในอิดดะห์เนี่ยห้ามที่จะนะห้ามที่จะไล่นางออกจากบ้าน
อย่างนั้นใช่ไหม อืมต้องอยู่
ต้องจ่ายนะฟอกอในเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเหมือนกับปกติเพราะนางยังเป็นภรรยาแต่เป็นภรรยาที่ถูกหย่า
ครับ อืม ครับ ใช่
ยางยังไม่เป็นคนอื่นนะเพียงแต่เป็นภรรยาที่ถูกหย่า สิทธิ์ของความเป็นภรรยาของนางทั้งหมดที่มีต่อสามียังคงมีเหมือนเดิม
อืม
จนกว่าอิดดะห์หมดนั่นแหละนางจะถึงเป็นคนอื่น
ครับ
เมื่ออิดดะห์หมดนางมีสิทธิ์ในตัวนางที่นางจะเลือกสามีคนเก่าหรือนางจะแต่งงานกับคนใหม่ แต่ถ้าอิดดะห์ยังไม่หมดแปลว่าเมื่อสามีจะไปอยู่กับนางก็ถือว่าเป็นที่อนุญาตโดยที่ไม่ต้องแต่งงานใหม่
อืม อัลฮัมดุลิล